สวัสดีครับมาพบกับเอกแล้วนะครับวันนี้เอกพามาดูนะครับที่ดินแปลงนี้ครับก็อยู่ตำบลองครักษ์อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะครับก็ผมจะพามาดูนะครับว่าเจ้าของแปลงนี้บอกว่าอยากจะขายนะครับที่ดินขนาด2ไร่บรรยากาศดีครับขายในราคาถูกมากๆครับถ้าเทียบจากราคาแถวนี้แล้วครับแปลงนี้ถือว่าถูกจริงๆครับเบื้องต้นครับผมพามาดูก่อนนะครับว่าการเดินทางเป็นยังไงนะครับที่พิกัดแปลงนี้ครับก็ไม่ไกลจากวัดอัมพานะครับห่างจากถนนรังสิตนครนายกมาแปลงนี้ประมาณสัก5กิโลเข้าทางเดียวกับวัดอัมพาเลยนะครับเข้ามาถึงแปลงนี้ ก็ไม่ไกลครับก็เลี้ยเลาะริมคลองมาเลยนะครับก็นี่จะเป็นคลองนะครับลงจากริมคลองมาก็ถึงที่ดินพอดีเลยนะครับ จากถนนริมคลองถนนลาดยางริมคลองมาก็ประมาณสัก50 เมตร ก็จะถึงที่ดินแปลงนี้แล้วนะครับก็เป็นที่ดินขนาด2ไร่ท่านใดที่อยากได้ที่ดินพื้นที่ขนาด2ไร่เหมาะสำหรับทำบ้านสวนเกษตรโคกหนองนาโมเดลหรือแม้อยากท่านใดที่ชอบปลูกต้นไม้นะครับหรืออยากจะใช้ชีวิตในหลังเกษียณแปลงนี้ถือว่าเหมาะมากๆเลยนะครับก็พร้อมครับที่จะปลูกต้นไม้หรือ ทำโคกหนองนาได้แบบสบายๆเลยถนนก็มาดูแล้วนะครับถนนแปลงนี้ครับกว้างอยู่ที่ประมาณ6เมตรนะครับก็เป็นถนนดินอยู่นะครับตอนนี้เนื่องจากแถวนี้ก็ยังไม่มีใครอยู่ ถนนก็ยังเป็นถนนเดิมอยู่ครับส่วนที่ดินก็อยู่ทางด้านขวามือนี่เลยนะครับแปลงนี้ครับพื้นที่ทั้งหมด2ไร่800ตารางวาหน้ากว้างอยู่ที่70เมตรนะครับลึกลงไปด้านหลัง45เมตรก็เหมาะเลยนะครับท่านใดที่อยากจะชวนเพื่อนมาอยู่ใกล้ๆด้วยแปลงนี้ถือว่าสวยงามครับเพราะว่าพื้นที่เนี่ยกว้างด้านหน้ากว้างติดถนนเยอะมากครับ ส่วนพื้นดินนะครับก็ไม่ต้องปรับถมแล้วนะครับเพราะเดิมเนี่ยก็เป็นที่นาเดิมอยู่แล้วครับก็สามารถลงบ้านขุด สระน้ำเลี้ยงปลากระต๊อบกระท่อมบ้านนอกดาวแม้แต่ท่านใดที่ชอบเลี้ยงสัตว์นะครับที่นี่ถือว่าเหมาะมากๆแล้วก็สะดวกในการเดินทางด้วยจะไปนครนายกก็ใกล้ครับแมคโครโลตัสตรงนี้ก็อยู่ไม่ไกลนะครับโลตัสเนี่ยองครักษ์ก็ไม่ไกลหรือท่านใดที่อยากจะไปกรุงเทพจากนี่มาใช้เวลาแค่ชั่วโมงเดียวก็เหมาะสำหรับพักผ่อนนะครับบรรยากาศโดยรอบที่ผมดูแล้วนะครับพื้นที่ส่วนใหญ่ก็เป็นทุ่งนานะครับด้านหน้านี้จะก็เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่นะครับแล้วก็บรรยากาศด้านนี้เป็นทุ่งนาโล่งทำให้ที่ดินแปลงนี้นะครับเนี่ยทำให้ที่ดินแปลงนี้ก็จะมีลมเย็นอยู่ตลอดทั้งปีนะครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับนี่ช่วงเย็นเห็นไหม ก็บรรยากาศดีครับในช่วงหน้าหนาวที่นี่หนาวเป็นพิเศษเลยนะครับเพราะว่าโอโซนที่นี่ดีมากห่างไม่ไกลจากเขาใหญ่ห่างไม่ไกลจากแหล่งท่องเที่ยวของนครนายกนะครับแปลงนี้ถือว่าเหมาะสวยงามนี่นะครับคือบรรยากาศโดยรอบเห็นไหมครับนี่เลยครับสวยขนาดนี้ครับท่านใดที่อยากได้นะครับที่ดินเหมาะสำหรับทำการเกษตรปลูกต้นไม้ทำโคกหนองนาโมเดลโทรมาหาเอกได้เลยนะครับที่ดิน2ไร่นี้แล้วก็บอกได้เลยครับราคาถูกที่สุดในย่านนี้ฟันธง แปลงนี้ครับโทรมาหาเอกได้เลยครับ 088-145-1155 ครับท่านใดที่พร้อมนะครับอยากได้แปลงนี้โทรมาเลยครับรีบด่วนครับสวัสดีครับ